พูดถึงเกมวันนี้นิดนึง
ครับก็วันนี้ครึ่งแรกก็ เราอาจจะรับต่ำไปนิดนึงครับก็เลย ทำให้โดนบุกโดนคอร์สเยอะครับ ก็ พอครึ่งสองมาก็ เปลี่ยนวิธีเล่นก็ ทำให้ รูปเกมดีขึ้นครับแต่ว่ายังขาดเรื่องการจบสกอร์
มองจากนี้เกมสุดท้ายคือต้องบอกว่าเส้นทางเราก็ยังมีลุ้นอยู่มอน้อยยังมีลุ้นอยู่มองไงบ้างเกมสุดท้ายเจอสงขลา
ก็ ต้องเตรียมทีมไปให้ดีที่สุดครับก็ สงขลาทีมที่ใหญ่ครับแล้วก็ในบ้านเขาแข็งแกร่งนะครับเราก็จะเตรียมทีมแล้วก็ไปสู้เต็มที่ครับ
มองตลอด4เกมนี้ผ่านมาในแชมเปี้ยนลีกบอกว่าพอใจกับตัวเองมากน้อยแค่ไหน
ก็พอใจในระดับหนึ่งครับก็ยัง ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับก็ พยายามปรับอยู่ครับ
แฟนขาประจำมอน้อยยังมาเหมือนเดิมเลยมีอะไรจะบอกแฟนบอลไหม
ก็ขอบคุณแฟนบอลครับที่มาเชียร์ แล้วก็ไปทั้งเหย้าทั้งเยือนครับไปทุกสนามก็ขอบคุณแฟนบอลครับ